พลอยดาวทำอะไรอ่ะ ดมเหรอพลอยดาว
ดาไปไหนดำหนมมา ดำหนมอะไร หนมอะไรนะหนมอะไรอร่อยแล้วก็ชี้ที่ไหนไหนหอมไหม
ดมดม อ่ะเงยหน้าหน่อย หอมไหม อ๋อดมดม
เด็กทำมะม่วงส่งเฟซบุ๊กก็เฟซบุ๊กเลย
หอมไหมลูก หอมไหม
จับแล้วก็ถ่ายรูปไป
มีวิธีทำนะคะ อ้าวเกลี่ยให้มันทั่วๆไปเออ ให้มันเป็นแผ่นๆ
เป็นว่า เนี่ยควายต้องเป็ดบกโอ้ย
<laughs> ฝีมือไฟดาว โอ้เละหมดแล้ว วิธีทำที่ถูกต้องใช่ไหมพลอยดาว ไหนพลอยดาวหันมามองเพื่อนๆหน่อยเร็ว โอ้โห <laughs>
เละก็ให้เชื่อ
อ่ะพลอยดาว bye bye ก่อน bye จุ๊บ
นั่งอยู่ก่อนกี่โมงมันนั่ง
จ้า